เนี่ยเรามาดูวิธีการตัดปะเก็นกระดาษนะฮะ อันดับแรกครับ ตัดกระเด็นประกาศไอกระดาษมานะครับ จาก อันนี้ฮะ จากม้วนโอ้โหดังปึ๊กเลยฮะ แล้วก
ปั๊มลม็
ทำให้มันเข้าทรงครับ ได้ทรงเสร็จปุ๊บเราจะได้รอยของมันนะฮะ แล้วก็จะทำการดำเนินการตัดนะครับ นี่ทำมาร์ครูก่อนครับใช้
แค่ตัดปะเก็นมึงก็เอาที่เว้ย
แจแหวนข้างนะครับบดเข้าไปในรูนะฮะเราจะได้ทรงของมันนะครับ นี่ฮะ ทำอย่างนี้ไปทุกรูครับ ระวังอย่างเดียวก็จะระวังอย่าให้มันเคลื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเคลื่อนแล้วเนี่ยรูอื่นๆก็จะเคลื่อนตามนะครับ นี่ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ การเดาที่ถูกต้องด้วยนะครับ
ใช่
นี่ฮะ ทำอย่างนี้จนครบทุกรูนะครับ นี่ฮะ พอเราได้ทรงได้รูปของมันแล้วนะครับเราก็จะมาทำการคัสนะฮะหรือการตัดนั่นเองนะฮะโดยการใช้การตัดเลเซอร์นะฮะโดยกรรไกรนะฮะนี่ฮะ
เลเซอร์มือ
เลเซอร์มือนะฮะ เนี่ยเราก็ได้แล้วนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ
ง่ายดี
เราก็จะใช้เขาเรียกอะไรพี่ตัวเจาะ
พุทตู่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
ตัว
แต่อันนี้มันก็ง่ายดีเพราะ
ตู่ในการเจาะ
เราไม่ได้เคาะเอาไง
นี่นะฮะปึ๊กเข้าไป
ต่อเลยง่ายดี ส่วนมากก็ใช้กับปะเก็นไม้เคาะ เป็นกระดาษไม่ค่อยใช้หรอก เขาจะเคาะเอาใช้ก็ได้
แต่ผมเห็น แถวแถวอู่เล็กๆเขาใช้น็อตเลยพี่
น็อตก็ได้
ใช้น็อตเคาะป๊อกเข้าไปเลยฮะ
จริงอันนี้มันใช้กับปะเก็นไม้ก๊อก
อ๋อแต่เรา
ปะเก็นอันนี้ปะเก็นอ่างปะเก็นไม้ก๊อก
ขี้เกียจใช่ไหมฮะ
ใช่
อะไร
เราไม่ได้เคาะให้มันจะเป็นรูเลยไง
ครับอะไรที่มันทุ่นแรงเราได้เราก็จะทำนะครับ
เราก็เลยต้องมาตัดเอา รูมันน้อยด้วยแหละ
อะไรที่มันทุ่นแรงเราได้เราก็จะทำนะครับผมบอกไปเลยฮะขนาดหายใจผมยังหายใจจมูกรูเดียวเลยฮะ ทุ่นแรงครับ
เพราะว่าเป็นหวัดอีกข้างหนึ่งหายใจไม่ออก
นะฮะผมต้องมีคนตบมุกอย่างนี้แหละ ปาดเข้าไปนะครับ นี่ร่องรอยการตอกฮะ เนี่ยครับช่างออฟครับเขาบอกว่าเรื่องตอกขอให้บอกนะฮะตอก
ใช่ครับตอก
ได้ทั้งคืน ตอกได้ยันเช้าอ่ะบอกเลยจังหวะเนี้ย
ตื่นมาก็ขาเปี้ยเลย
ปึ๊บนะครับ แล้วก็จะมาทาบทรงอีกทีนึงนะฮะ เพื่อจะกรีดตรงกลางใช่ไหมพี่กรีดปุ๊บ
กรรไกรตัดเลยเพราะทำเป็นร่องแล้วง่าย
เอาตัดเลย
อันนี้มันไม่มี ลงมาปั๊บ เรียบร้อย
มีสิ พี่ ตัวข้างมีด้วยนี่ตัวล่างก็มีนะ แต่ตัวล่างด้วย
หืม
ตัวล่างด้วย
แล้วบอกไม่มี ถามมันนะ ลองดู มีได้มันเป็นตอกอะไรล่ะ มันลงมาอ่างแล้วก็ออก
พี่เชื่อตัวล่างนี่ปิดไหมนี่ปิดท้ายไหมนี่ ไม่ปิด อ๋อเป็นปะเก็นตัวยูนะฮะ มองให้ออกนะครับมองภาพไม่ออก นี่ฮะ ทำการไดคัตแล้วนะครับ นี่คือไดคัตแบบเลเซอร์
ใช้เครื่องมือไง
ปึ๊ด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  ปะเก็นนี่สั่งมาประมาณ3
ตัดให้ใหญ่ไว้ก่อน
อาทิตย์กว่าจะได้นะครับ กว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากจีนนะครับ
ใช่
นะฮะ เริ่มได้รูปได้ร่างแล้วครับ ปึ๊ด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  ตัดไว้นี่เผื่อไว้สักนิดนึงครับ
เผื่อไว้ก่อน
นี่ครับเสร็จครับเรามาทาบดูครับว่ารูโอเคไหมปะเก็นเผื่อมาขนาดไหนนะครับ
เผื่อลงล่างไว้นิดนึง โอเคเสร็จ
นี่ครับประมาณนี้
นี่ก็เป็นอ่าง
โอเค
คอหลัง
โอ้อันนี้ปะเก็นที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเป็นปะเก็น
นี่ เป็นไม้ก๊อกไม้ก๊อกก็เรียกไม้ก๊อก
ไม้ ก๊อกนะฮะ ก๊อก19ก๊อก17นะฮะ
เป็นปืน
<laughs> เอาละฮะ นี่ปะเก็นไม้ก๊อกครับ ปะเก็นอ่าง
ของ
นะฮะ
ใช่อ่างน้ำมันเครื่อง
อันนี้ปะเก็นอะไรฮะ
ปะเก็นฝาซีคอหลัง
ฝา ซีลคอหลังนะครับ โอเคนะฮะ
ฝาครอบซีคอหลัง
เรียบร้อยแล้วฮะเหลือ
ของเครื่องนู้น <coughs> ใช่ของเครื่องนู้นเครื่องสูบ
ทากาว นะครับ นี่ฮะของเครื่องนั้นนะครับ ตัวนี้เลย นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฮะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ